นี่ครับเล่น Ice bucket น้ำแข็งน้ำแข็งดูแต่ละก้อน หัวแตกมา นับยังพี่รามมาปะ ไหนเย็ดแม่เย็นหนาวไอ้เหี้ยไอ้สัส อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
โอเคโอเคมา
เรียงหัวนะ
มา อ่ะหนึ่งสอง โอ้ยสัส ไอ้เจ๊ดิวิ่งเร็วดิไอ้เหี้ย ไอ้สัส เหี้ยแม่ Ice bucket Ice bucket challenge ไอ้เหี้ยหนาวหนาวจริง แม่งหนาวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
Ice bucket bucket
มีว่าหนา
ข้างบน ไอ้สัตว์
เอาไอ้เก่งดิเอาไอ้เก่งดิเอาไอ้เก่งดิ
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เล่นเขาจะเล่นคนเดียวไง
เจ็บมากแม่ง Ice bucket จริงอ่ะ สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวพี่ไปอาบน้ำเถอะจริง ทำเลย เย็ดแม่หนาว สัตว์เอ้ย